8 มิถุนายน 67 แจ้งข่าวล่าสุดเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตบัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวตอบแล้วได้ก่อนจริงหรือไม่แจกแน่โหลดแอปทางรัฐรอได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 8 มิถุนายน 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาบอกต่อข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่สอบถามกันเข้ามากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะกลุ่มนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะวันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนฟังคลิปนี้นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเป็นกำลังใจถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันละสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆอัปเดตให้กับทุกท่านในทุกๆวันค่ะและเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเรามาเข้าเรื่องความคืบหน้าการแจกเงินจากทางรัฐบาล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกันเลยนะคะซึ่งแน่นอนยืนยันแล้วว่าจริงๆแน่นอนนะคะยืนยันชัดเจนแน่นอนว่าเงินจะถึงมือประชาชน 50 ล้านคนแน่นอนแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ไม่เชื่อนะคะคิดว่าเป็นข่าวหลอกลวงคิดว่าทางรัฐบาลนะคะแจกไม่จริงนะคะซึ่งแม้จะมีการประชุมออกมาแถลงหลังการประชุมว่าแจกจริงก็ยังมีกลุ่มที่ไม่เชื่ออยู่ดีนะคะวันนี้สำหรับใครที่รอรับเงินนะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่มีอยู่ประมาณนะคะ 14.98 ล้านคนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวแว่วออกมาว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินหมื่นก่อนใครเลยนะคะเพราะอะไรถึงจะได้รับเงินหมื่นก่อนใครนะคะเพราะว่าทางกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 14.98 ล้านคนนี้มีฐานข้อมูลกับทางรัฐบาลแล้วว่า 1นะคะเป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะแน่นอนที่จะได้รับเงินนะคะและก็แน่นอนมีอายุมากกว่า 16 ปีนะคะซึ่งก็ มีสาเหตุที่จะทำให้ได้รับเงินก่อนใครเพราะไม่ต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะแต่หลังจากนั้นนะคะก็ยืนยันจากทางกระทรวงการคลังว่า จะแจกพร้อมกันทุกกลุ่มแน่นอนนะคะแจกตุ้มเดียวเลยนะคะได้รับพร้อมกันทั่วประเทศนะคะและนี่นะคะก็เป็นรายละเอียดล่าสุดนะคะทางโฆษกรัฐบาลเผยเคาะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 14.98 ล้านคนกลุ่มแรกภายในปีงบประมาณ 2567 ขณะที่ล่าสุดนายเผ่าภูมิชี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนยืนยันแจกพร้อมกันทุกกลุ่มแสนล้านบาทก็
5
50 ล้านคนนั่นเองนะคะล่าสุดนะคะจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 มีมติให้ความเห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ตามที่สำนักงานงบประมาณสงป.เสนอจำนวน 122,000 ล้านบาทสำหรับเป็นงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจนะคะวันเดียวกันนะคะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสข่าวว่าทางรัฐบาลเตรียมแผนจ่ายเงินโครงการเติมเงิน
ซึ่งใน
10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน 14.98 ล้านคนก่อนคนอื่นนะคะหลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ตามที่สำนักงบประมาณเสนอวงเงิน 122,000 ล้านบาทสำหรับเป็นงบประมาณกลางปีว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะโดยทุกอย่างยังเดินหน้าตามที่ทางรัฐบาลได้ประกาศเอาไว้ก็คือเริ่มลงทะเบียนประชาชนและร้านค้าภายในไตรมาสที่ 3 ปีนี้นะคะก็คือ เดือนหน้าก็จะมีความชัดเจนแล้วนะคะพ่อแม่เตรียมตัวให้พร้อมในเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะทั้งรายเก่าและรายใหม่นะคะและเงินกระจายถึงมือประชาชนในไตรมาสที่ 4 ก็คือประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 นะคะไม่เกินสิ้นปีได้รับเงินกันแน่นอนนะคะทางนายเผ่าภูมินะคะก็ยืนยันว่า ดังนั้นทุกอย่างก็จะยังเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมนะคะ ยังยืนยันว่าการจ่ายเงินในโครงการเป็นการจ่ายงวดเดียวทั้งก้อนเลย 500,000 ล้านบาท ทุกคนได้ 10,000 บาทจำนวน 50 ล้านคนพร้อมกันทั่วประเทศ ตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ข่าวที่ออกมาอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยจะไม่มีการพิจารณากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกคนได้เงินพร้อมๆกันในระยะเวลาเดียวกันในจำนวนเงินที่เท่ากัน เพราะต้องการเม็ดเงินจำนวนมากๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีการกระทำเป็นการจ่ายแยกๆนะคะ เป็นหลายภาคส่วนหลายกลุ่มนั่นเองนะคะ ยืนยันชัดเจนว่าจ่ายครั้งเดียวพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ไตรมาสที่ 4 เงินถึงมือประชาชนแน่นอนนะคะ แต่ก็ ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นวันไหนเดือนไหนนะคะ ต้องรอทางกระทรวงการคลังเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ให้ชัดเจนก่อนนะคะ ยืนยันท้ายคลิปนี้นะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้นะคะไม่ได้รับก่อนนะคะ ได้รับพร้อมกันนะคะ วันนี้มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ยินกันแบบนี้นะคะ ว่าจะได้รับกันก่อนก็ตื่นเต้นและก็สอบถามกันใหญ่เลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับการลงทะเบียนยืนยันตนนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ถ้าใครอยากโหลดแอปทางรัฐมาไว้เพื่อที่จะยืนยันตนนะคะ ใช้สิทธิ 10,000 บาทก็โหลดกันได้นะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ